สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัฐประสาทศิลป์เก่าเด้อพี่น้องครับนะครับผม สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องครับดังไฟให้หมูนะครับผม หนาวแล้วนะครับ หนาวแล้วอากาศหนาวแล้วนะครับผม ดังไฟให้หมูพี่น้องครับดังไฟให้บักกุกะกระบี่ไม้หมิ่นนะครับผม เนี่ย สวัสดีตอนเช้าๆเด้อพี่น้องครับนะครับ กำลังเตรียมนะครับ เตรียมตากปลานะพี่น้องครับ โอ้ยคึมๆมีแดดปะเนาะมื้อนี้นะครับผม ฝากเขามาส่งปลานะครับ เป็นปลาแก้วนะครับผมพี่น้องครับ <coughs> ตอนเช้าอากาศ มีหมอกวันนี้มีหมอกนะครับมีหมอก หมอก คือมันเริ่มมันเริ่มหนาวแล้วพี่น้องครับมันก็หมอกเป็นธรรมดานะครับผม ตอนเช้าๆผมสิมาดังไฟให้ หมูนะครับทุกมื้อนะครับ กลางคืนกลางคืนก็ดังนะครับ ดังไฟ หาฟืนมาดังให้เพิ่นนะครับ ไล่แมงไล่ ยุงนะครับ ยังไม่ให้กินข้าวนะครับ ยังไม่ให้กินข้าวนะครับ สวยๆจักหน่อยนะครับผมจะสิให้กินนะครับ เป็น กิจวัตรของมันนะพี่น้องครับมันยามเช้าๆมันก็สิจังซี่นะครับ ดุดขี้ดินนะครับแต่ทั้งฝุ่นเดี๋ยว อ่า สรุปแล้วก็คือฝั่งทั้งฝุ่นสิเทพื้นให้มันนะครับ ทั้งฝุ่นสิเป็นห้องน้ำมันนะครับ หม้อง หม้องกินข้าวหม้องขี้หม้องเหี่ยวอยู่ทั้งฝุ่นนะครับหม้องนอนมันอยู่ทั้งพี่นะครับ ก็สิเอาไว้ทั้งพี่นะครับ ทางห้องน้ำก็ ถ้ามันขี้ก็พอได้ ล้าง นะครับล้างลงไปเลยนะครับผม เนี่ย นายเม่น นายเม่นนี่ต้นไม้นะครับ <laughs> มันกุกกาว่าขี้ดื้อ มันดื้อพี่น้อง มันนอน คันมันได้หลุดออกจากคอกนี่บ่ต้องห่วงเลยพี่น้องครับ <coughs> อย่างน้อยๆต้นกล้วยนี่มีสองนะครับ กุกะ กุกะ เฮ้ย นอนนี่ล่ะ ไหนเว้น มันยังตื่นอยู่นะครับมาเลยสามมื้อนะครับ ยังตื่นอยู่ ยังตื่นอยู่นะครับ ฟังเสียงน้ำไหลพี่น้องครับ หลังบ้านนะครับ <coughs> ลำธารหลังบ้านน้ำไหลเด้อพี่น้องครับ น้ำใสน้ำไหล เนี่ยมันมักดุดจั่งซี้นะครับ ก็เลยบ่คิดสิเทพื้นให้มันนะครับ คันเทพื้นน่ะมันสะอาดอยู่ครับ แต่ว่ามันอาจสิบ่ได้เล่นน่ะนะ ก็เลยบ่เท ก็เลยจะไม่เทนะครับ เขาดึง <laughs> เขาดึงกางเกง โอ้ เห็นเจ้าของเพิ่นมาเพิ่นตื่นลุกเลยบัดนี้
แนบหนาไปฝนเลย สงสัยมันอยากกินใบหม่อนกับหนูนะเบิ่งคู่ดังปึงเลย
อืม เจ้าของเพิ่นมาเพิ่นก็ลุกเลยนั่น โอ้ย มีหางแวดแวด
เฮ้ยมันหาไปฝนด้วยน่ะไปจับมันดิ
นั่น โอ้ย
มันหาไปฝนด้วยน่ะ มันจับมันอยากหาไปฝนเลยน่ะ ใช้เข่าเพิ่นอยู่ใส่
พี่บ่ทันให้
อืมจังหายโซจักหน่อย โอ้ยมันอยากเล่นกับหนู
น่ะ
<laughs> เอาเช้ามันนี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว แน่แน่
นี่
เอ้าเอ้า
ว่าเพิ่นเพิ่นเล่น
เพิ่นสิแล่นไปพื้นที่บ่กว้างยังวะ
เล่นหยอก
เฮ็ดเอาไปพุ่น
โอ้ยเฮ็ดเฮ็ดให้นอนบ่นอนนะ เฮ็ดให้ขี้หม้องนี้บ่ขี้มาเสือกมานอน ห้องน้ำคือใหญ่แท้
<laughs> ห้องน้ำก็มีหลังคาบ่
อืม
มันต้อง
ก็เดี๋ยวสิ
ตรงนี้มันไม่มีหลังคา
มุ่งหม้องนี้อีกแผ่นหนึ่งนะ เพิ่นมักนอนแต่สิขยายขยายไปทางไหน
ขยายออกไปทีละ
ขยายไปทางพี่
แม่น
เราอยากไปส่ง
อันนั้นใบพายนั่นเอ้ย
อืมขยายมาทางพี่ดีกว่า
แม่นขยายออกไปหา
หาต้นไม้
ใบใหม่จังซี่นะ อันนั้นก็ได้พอพอเอาไม้ยาวๆตอกใส่กับต้นไม้เลย นี่ยื่นไปจังซี่ไหม ตอกใส่กับต้นไม้ต้นนั้นนำนะ
บ่ก็สิฮอดนี่พอ
บ่แม่นตอกใส่กับต้นไม้ต้นผุนน้ำแล้วก็มาเสานี่ คือแบบเอาพื้นที่กว้างตรงนี้เลยพอบ่ต้องใส่เสาอะนะ เพียงแต่ว่า ตอก
อืม
ไม้ไผ่ใส่เลยจังซี่นะทางยาว
หม้องนี้สิเอาไว้ซุ่มไก่
อืม
<laughs> ยังไม่ใหญ่ เพิ่งตื่น
ปูว่า มานำเฮ็ดหยังปูว่า มาด้วยทำไม ตื่นแต่เช้าหลายปูว่า
นี่ เจ้าของเพิ่นมาเพิ่นตื่นไปผมไปเอาใบนั้นมาให้มันเดี๋ยวไป
โอ้ยคือให้กินแต่เช้าแต่
เอาใบกล้วยก็ได้ไปตัดใบกล้วยไปไปเอาใบกล้วยมา
ไม่กลัวมันกินอยู่บ่
กิน
มันไม่ชอบเหมือนใบหม่อน
เนี่ยใบเออใบนั้นละตรงหัวน่ะ โอ้ย
ไม่พอ เดี๋ยวไม่มีให้กินตอนเย็น พ่อต้องเอาไปปลูกใหม่ได้นี่ ไม่ใช่โมพี่พ่อให้หมูกิน
พี่จะเสียบเสียบนี่ก็ได้
ปลาแค่นั้นมากค่ะ
โอ้ยหมอกลง นี่
เปลี่ยนหน้า
นี่
อยากเข้าไปป้อนมันข้างใน
อืมไม่ต้องเข้าหรอก
นั่นมันกินอยู่ลูก
เอาเอาให้น้องเอาให้น้อง
นี่เอาพี่น้องครับนะครับผมฝากความน่ารักไว้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ก็ด้วยพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ